ลุงทำอะไรครับ ทำอะไร
โอ้ แหมอยากจะเทศนะครับ
โอ้ย
วันนี้เป็นไงที่ดูดิครับ นี่ ดู
โอ้ย
นะครับ แบบว่า เนี่ยดูแต่ละตัวครับ ไซโลครับ โอ้ ดูครับตัวโอ้ย เนี่ย โอ้โหครับ ไม่อยากจะเอ่ยครับเนี่ยดูไซส์ดูไซส์ นะครับ เนี่ย
เอ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวครับส่วนผสมครับส่วนผสม ดูครับไซส์
โอ้ย
ไม่อยากจะเอ่ยครับเนี่ยไซส์ไซส์
ใช้ขอบดากครับ
กบยางกับหนูนะครับ
เอ๊ะตัวใหญ่รู้สึกว่าจะกระดีนะ
ฮะเอาใช้กระดีกันด้วยเหรอ ใช้ไม่เป็นนะกระดีอะ
เออผมเห็นลุงได้สองตัวกระดี นี่โอ้ยสุดยอดโอ้โห
ครับวันนี้
กระเถิงเหรอวะเนี่ย
ครับ สายลับตับแตก ขี้แตกต่างหากครับ หมดแล้วนะครับ
ยังอยู่ในบอย แต่หมดปัญญา